เมื่อถึงนาที สุดท้าย เก็บความระบาย บันทึก เก็บความสะอื้นสะอึก เก็บความรู้สึก ตัวเอง ขอลาคนชงา พาชี ที่เราเคยขี่ บังคับ ลาดาบทวนคู่ทัพ ให้ไปอยู่กับ คนเก่ง เมื่อจบหนังสือ มือก็สั่น เสียงฟ้าก็ลั่น ประหลาด ไม่ อรองยา
ไอ้นรธา กูอยู่เช่นใดมึงอยู่เช่นนั้น กูตายเช่นไรมึงตายเช่นนั้นไอ้นรธา
อรองยา ทั้งหูตา เริ่มฟ้าฝาด สิจนประสาท ควางเปง ฉันเลยรีบชัก ดาบเชือด
นรธา กูอยู่เช่นไหนมึงอยู่เช่นนั้น
เสียจนเลือด กระฉูด วิญญาณน้อยลอยหลุด เห็นยมทูต มาเร็ง เลยต้องปิดฉาก ไอ้นักรบ เหมือนเพลงที่จบ บรรเลงลาต้อง พี่ลาก่อน